สวิสวัสดีจ้าพี่น้องมาเจอกันกับเจ๊แดงอีกแล้วเนาะจ้ามื้อนี้เนาะมื้อนี้เจ๊แดงก็สิมาพาพาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วจ้า นี่หมูหมูสามชั้นทอดเด้อจ้าแล้วก็กระดูกหมูซี่โครง ย่างเนาะจ้า นี่จ้า หมกหม้อหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้นเนาะจ้า แถม ปลาร้าบองจ้า <laughs> มื้อนี้ก็กินกับข้าวเหนียวจ้า <laughs> มาเด้อพี่น้อง ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆอยู่ <laughs> เห็นบ่ หนึ่งฮ้อนๆอยู่ กับข้าวหลายอย่างมื้อนี้พี่น้อง กินผู้เดียวได้กินหลายอย่าง วันลืมเอากระดาษนะ นี่จ้ะกระดูกหมู กระดูกหมูย่าง ซื้อเอานะจ๊ะนี่ มื้อนี้ว่าสิพาพี่น้องกินข้างนอก หน้าบ้านลมแห้งโพดจ้ะมื้อนี้ แฮงกระดูกหมูแซ่บพี่น้อง <laughs> กระดูกหมูย่าง โอ้ยข้าวเหนียวกะเหนียวเหนียวมื้อนี้ ติดมือ <laughs> มือเจ๊แดงซากมันเลยติด <laughs> กินปลาร้าบอง ตุ้ยเอาพี่น้อง มื้อนี้ผักบ่มีจ้ะ เจ๊แดงบ่ใส่มือเด้อจ้ะ <laughs> บ่ใส่มือคุยเอา ใส่ซ้อน หมูสามชั้นทอดเอง พี่น้องมันจะแซ่บบ่เหลืองอุ้ยหุย <laughs> หมูสามชั้นเจ๊แดงหั่นตอนน้อยๆมันค่อยกินง่ายเนาะจ้ะ หมกใส่หน่อไม้ก็หั่นน้อยๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย ข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง เออแซ่บบ่กระดูกหมูพี่น้อง ซี่โครงมันนะจ๊ะ ว่าสิพาไปกินหน้าบ้านเย็นๆ มื้อนี้พายุสิเข้าจ้ะ ลมมันแห้งโพด กินข้างนอกก็กินบ่ได้นะจ๊ะ เพราะว่านก นกอยู่นั่น เขาป้อนอาหารลูกน้อยเขา <laughs> เจ๊แดงไปนั่งบ่ได้ถ้าเจ๊แดงไปนั่งเขาก็บ่กล้าเข้ามา จนกว่าลูกเขาสิใหญ่พุ่นละจ้ะ เจ๊แดงค่อยสิออกไปนั่ง หน้าระเบียง มื้อนี้ข้าวเหนียวก็แต่มันเหนียวเหนียวพี่น้อง กินยากข้าวเหนียวติดมือ พูดหรอ หมูสามชั้นทอดกรอบ ไปหาหมอกับพ่อใหญ่พึ่งมาจ้ะ ข้าวเที่ยงมื้อนี้ กระดูกหมูนี่มันแซ่บดี ลูกนกลูกเขามีประมาณสี่ห้าตัวนี่แหละจ้ะ อยู่ในห้าง อยู่ระเบียงเจ๊แดง กำลังกะกำลังใหญ่ มาเด้อจ้าพี่น้อง หน่อไม้บ่มีใบตองก็หมกใส่หม้อเอาเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวเหนียวเหนียวพี่น้องติดมือ แทนกระดูกหมูแล้วมันยังค่อยแซ่บพี่น้อง เจ๊แดงอยากกลับบ้านก็บ่ได้กลับเนาะจ้ะปีนี้ มันติดโควิด ปีหน้าสิดีขึ้นบ่เนาะปีหน้าเจ๊แดงสิกลับเมืองไทย ไปหากินของแซ่บๆเฮาอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ อยากกินมักทุเรียนก็บ่ได้กินปีนี้ก็ได้ สัวสิส่งมาฮอดเจ๊แดงก็ เละพอดีจ้ะทุเรียน ร้านที่เขาขายมันก็อยู่ไกลเนาะจ้ะ อยู่ไกลจากเจ๊แดงอยู่ กลับไปบ้านเฮาสิไปกินคักๆบักทุเรียนอยากแห้ง <laughs> ตอนอยู่กรุงเทพซื้อกินทุกมื้อยามมื้อแลงจ้ะเลิกงานพากันกินหมกหน่อไม้เป็นมันแล้วพี่น้อง <laughs> เจ๊แดงกินได้อันกระดูกหมู อืม กินก่อน มีหลายอย่างหลายจักสิกินอันใดล่ะพี่น้อง <laughs> เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หมูสามชั้นแหมทอด เป็นตาแซ่บตาแซ่บมาเด้อพี่น้องมา <laughs> กินคนเดียวบ่หมดมาพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้าค่อยมาเจอกับเจ๊แดงใหม่เนาะจ้ะ ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เจ๊แดงให้เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า